You know I'm gonna get.
โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากเติมเกม PUBG Mobile นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทีมีร้านมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ Richman Shop นะครับผมมีโปรโมชั่นเติม อาร์ พี หรือว่าเติมเกมราคาถูกแล้วได้ ยู ซี เยอะๆมากมายให้เลือกสรรได้เลยนะครับผมทาง Richman Shop เนี่ยมีช่องทางการติดต่อทั้งสองทางเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า LINE นะครับผมใครสนใจที่จะเติม ยู ซี ก็ติดต่อได้ทั้งสองทางเลยนะครับ
ตอบอ่ะ
มึงโทรหาใครเมื่อกี้
โทรหาป๊อปปะสิจะขอค่า exposure ลืมไปแล้วเนี่ยว่าต้องส่งเคสอ่ะยังไม่ได้ส่ง
โอ้
เทคนิค
เลย
เล่นไม่เป็นเลยวะ
มะมีชะตี้หนึ่งเลยแต่มีโอ้โหไอ้เหี้ยตี้หนึ่งเต็มเต็ม
เขาให้ส่งวันพรุ่งนี้ใช่ไหม เขาให้ส่งวันอาทิตย์ใช่ปะ
อย่าอย่ามีลงหลังเราหมดเลย
เอางั้นเขาส่งพรุ่งนี้ได้
สวยครับ
ตี้หนึ่งตี้หนึ่ง
มันออกไปข้างนอกตัวหนึ่ง
แล้วแต่มึงอะออกไปกี่ตัว แต่กูยังมีไซก้าอยู่เลยเพื่อนเอ้ย
เอ้าเขาไม่รู้แล้ว
ไซก้าก็ไซก้าเฮ้ย
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง ขอบคุณมากครับนี่นี่ คือเขาไม่มีของเลยนะ
เอ็มพีกูมีละมา
มีสองเองอะตัวหนึ่งเอาวิ่งไปตรงกลมๆอะ ฟ้าไม่ตอบอะแต่ขึ้นออน
ฮัลโหลสวัสดีครับช่วย
ไม่อ่านเลย
ช่วยแบกผมหน่อยนะครับ
แบกชีวิตตัวเองก่อนตอนนี้อย่าเพิ่ง
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ใจเย็นๆนะ
อะไรวะเนี่ย
ตอนนี้หาอีกตัวหนึ่งก่อน
เฮ้ยนะคะส่งพวกเนี้ยขวัญข้าวเอาค่า exposure ให้เขาพรุ่งนี้ได้ปะ
ใครเหรอ
ส่งรถนะข้าวก็
โอ้ไม่อยากจะกวนตีนเนี่ย
เขาไม่รู้ว่ามัน
เอาก็กูบอกกูจะไปเอาให้มึงบอกไม่ต้อง
เขาพูด
พรุ่งนี้ก็ได้
เอา พรุ่งนี้ให้กูขึ้นโรงพยาบาลเหรอ
เหลือคนหนึ่งนะ
ใครอยู่เวรวะ
โดนดักเก็บแน่เลย
อืมไม่เดี๋ยวลองดูถ้าพรุ่งนี้ป๊อปไม่ทักเดี๋ยวเขาจะเอาค่า
ค่าไม่ เธอค่าค่าเทคนิคอะมันอยู่มันอยู่อีกตึกนึงเธอแต่อีกตึกนึงอะมันปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์มันเปิดเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์
อ๋อไม่ตาย
แล้วขวัญข้าวมีพวกสกาวซีสปายปะ
มีค่ะ
อืม
เออเดี๋ยวเขาเอาค่าที่ขวัญข้าวเคยเขียนไว้ก็ได้
โอเครู้เรื่อง
พารานาเศร้านะมี
รู้เรื่องโดนเมินครับรู้เรื่อง
พารานาเช่าใช้ค่าเดียวกับสกาวไปเลย
รู้เรื่องครับโดนเมินครับรู้เรื่องครับ
ซีสปาย
เราต้องโชว์
ซี
มีปะ
โหดให้เขาดูอะ
สปายมี
เขาถึงจะแบบ
เออ
ทีทีสปายก็มี
คุยกับเรา
ทีแอลสปายกูก็มี
เออนั่นแหละเอาของมึงอะ
จีบสาวหน่อย
แล้วกูเขียนสอนอาจารย์บอสไปเลยว่าอะไรยังไง
ไม่คือตกใจไงนึกว่าวันเนี้ยมัน นึกว่าวันนี้ต้องส่งเคสไงเพราะว่ายังไม่ได้เขียน ค่า exposure เดี๋ยวค่อย
เบอร์สองเสียงน่ารักมากเลยนะ
แล้วทำไมเธอไม่เขียนค่าเขาไปเลยล่ะอ้วน
เอา
เดี๋ยวค่อยดูก่อนเพราะว่าป๊อปส่งล็อตแรกไปแล้วไง
แล้วเธอก็ได้
ทำไมโรงพยาบาลเดียวกันค่าไม่เหมือนกันบอกว่าพี่
เอาโห พี่แต่ละคนใช้เทคนิคไม่เหมือนกันมึงอาจารย์ไม่ถาม กูกับพี่ปูก็ค่าเทคนิคไม่เหมือนกัน
เออ
แก๊งหมอเหรอเป็นหมอเหรอพี่
อืมก็ได้
ฟังฟังแล้วก็คือเขา
เพราะแต่ละเครื่องระบบโรงพยาบาลมันตั้งค่า เอ อี ดี ไม่เหมือนกันบอกอาจารย์อย่างโง่
เอ้ยจริง
อืม
ได้ปะ
แก๊งหมอจริง โอ้
ทำตัวให้มันฉลาดฉลาดหน่อยอย่างโง่เยอะรำคาญ
<coughs> อยากอยากจีบอยากจีบหมอต้องทำไงครับ
อืม
เป็นคนไข้
ไม่ใช่ไม่ใช่หมอ
แต่ หมอก็ต้องเป็นคนไข้ ป่วยให้ทุกวันอะจันทร์ถึงศุกร์อะไปเลยโรงพยาบาลแต่ก็ได้หมอเป็นแฟนเองแหละ
แบบ
<laughs>
เข็มเข็มปักนิ้วงี้ไปได้ป่ะครับ
ไปได้ไปได้หมดแหละ
อืม
หมอโง่กว่าที่คิดบอกเลย
อยากได้ในระยะยาวก็ลองกระดูกหักซ้อนถึงท่อนสองท่อนก็เจอบ่อย
ได้เลย
อืม
เป็นเดือนเลย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมหักแขนตัวเองแป๊บนึง
ตามสบายเลยจ้า
อ๋อนิ้วหัก แบบแบบนี้
เข้าเฟือกได้สักเดือน
เสี่ยงหน้าตีมาก
แบบนี้ไปได้เลยใช่ไหมครับ
เข้าเฟือกได้สักเดือนหนึ่ง
นิ้วหักไงนะหักนิ้วตัวเองนี่เข้าเผือกเข้าเผือกเลยเหรอ
ใช่
กระดูกเราก็เฟือกแล้วหนู
ใส่เหล็กด้วย ไม่กระดูกร้าวอะเข้าเฟือกแต่ถ้ากระดูกหักอะต้องใช้เหล็กดาม
อืม อืม
แต่ถ้าคอหักก็อีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าหักท่อนนะ เออ
คอหักนี้แบบใช้ใช้ลงนอนลงเลย
เออ คอหักอีกเรื่อง
คอหักนี่ไม่ต้องไปไหนอะวัด
อืม อืม
อืม
อืม
ใครว่าจะจีบหมอกูยังไม่มีความคิดจะจีบหมอเลย
เออ
กูรู้สึกว่าหัวมัน
คุยไม่รู้เรื่อง
มันเป็น เออมันคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะกู
เอาเหรอเมื่อกี้คุยเรื่องไอ้นี่กันไม่ใช่เหรอแบบโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้เป็นพยาบาลเหรอ
ก็ใช่ไงไม่ใช่พยาบาล
ไม่ใช่พยาบาล
เอ้าเราเป็นอะไรอ่ะ
เป็นเอ็กซเรย์
เป็นเอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ซี ที รู้จักปะ
เอ็ม อาร์
อัลตรา
อ๋อใช่
ไอซีที
ซาวด์
ใช่อ๋อ
เออ
นี่เขาบอกว่าผ่านโรงก่อนโรงพยาบาลนี่
พาน ถูกต้องน้องปันเป็นพานโรงโรงพยาบาลพวกเราเอง
อืมแบบนี้ก็ได้นะ
น่าสงสารว่าเด็กคนใช้
<laughs> พ่อบ้านพ่อเรือนกู
เออประวันพลเรือน
อันนี้มาเป็นแก๊งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไหมอิสปันปัน
อันนี้มาเป็นแก๊งเลยใช่ไหมครับ
อือฮึ
ใช่ใช่
ใช่
อืม ผมนี่โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวเลยใช่ไหม
อืม อืม
ไม่หรอก
มีคนน่ะ
ยิงสิ <laughs> คนนะเดี๋ยว คนน่ะยืนดูก่อนปะล่ะ
ใช่ต้องถามเขาก่อนว่าเขาจะไปไหนอะไรอย่างงี้
อีนกคนน่ะวิ่งกลับเร็ว
เขาแบบจะถามเขาว่าต้องการกระสุนอะไรหรือเปล่าขาดยาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ใช่
กูรู้สึกว่าคนจะอยู่ไกลไปนะ
อืม
อุ้ยพ่อพระอืม
แถวนี้เลยคนอยู่แถวนี้เลย
อุ้ยกูขอ เอ็ม สองอีนกสลับกับคากูเถอะกูขอร้อง กูตายอยู่เนี่ย
มาดิ
กูยืนอยู่ต่อหน้ามึงเนี่ยมึงทิ้ง มึงทิ้ง เออ
I got supplies.
มึงเอาปั้น ท้ายสไนไป
เฮ้ยเราแก๊งพิงค์มาเนี่ยดูดิ ชมพูหมดเลย
สีม่วงตาฝาดเปล่า
หูยเก่งจัง
สุดยอดน้องพี่ เปิดโปรอีกแล้วใช่ปะเนี่ย
อืม
<laughs>
โปรแพงนะเราอ่ะช่วงเนี้ย
อืม ยิง
ธรรมดาเอ้ยตัวแข่งวะ เอ็ดเกตัวแข่งทั้งแมปแล้วแหละปันว่า
อันนี้เล่นกันเล่นกัน
อืม
แปลก
เล่นกันทุกวันป่ะครับ
ๆทุกวันสิ
ทุกวัน
อืม
อืม
อืออือนี่คืออะไรอือนี่คือจะมาเล่นเป็นเพื่อนกันว่างั้น
มึง
ไม่ผมโดน
มึง
เหรอ
ผมโดนผมโดน
อุ้ยมีคน
นี่ไงบอกแล้ว
อุ้ยอยู่ใต้ตีนกูพอดีเลยนะเนี่ย
โดนเพื่อนทิ้ง
บอกแล้วมีคนบอก
ไม่มีใครคบ
มึง
แล้ว
มึงมันยิงกำแพงอะมันไม่ยิง
ขวัญข้าว
กู
ขวัญข้าวไอ้นี่เว้ย
ปวดสมองค่ะ
เพื่อนเราที่ อยู่โรงพยาบาลอุดรอะ
ที่ไหน
หลุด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 
ใครวะ
พูดเอาไปเลย
เจอเคสเขาฝั่งมืด เขาฝั่งมุดที่จู่อ่ะ
ฮะ
เขาฝั่งมุดที่จู่เอ็กมามันก็เห็นอะ
อ๋อเข้าใจแล้ว ฝั่งมุก
<laughs> แล้ว
เฮ้ยสับใหม่นะเนี่ย
พี่เอิญไปถามว่าเป็นรอยโรคอะไร ไปถามพี่เขาแล้วสรุปเขาบอกว่าฝังหมุดเฉย
ฝั่งมุกไอสัตว์ไม่ฝั่งหมุดอีควาย
ๆเออฝังมุก เออฝังมุก แม่คนเรามันก็ผิดกันได้วะ
น้องปังปัง
มีฝั่งมงฝั่งมุกด้วยนะ
ใช่
เน่ามาหลายคนแล้วอย่างเงี้ย
อืม
อืมชินละ ชินละเรื่องเนี้ยชินละ
<laughs> ชินละ
โอ้
อย่าบอกนะไปไปฝังให้เขาอ่ะ
ไปฝั่งยังไง
อืมแล้วก็เรียนอันนี้ไม่ใช่เหรอพยาบาล
ไม่ใช่พยาบาล
บ้าบอ
โอเคเรียนเอ็กซเรย์เออ
บอกว่าเป็นเอ็กซเรย์
โอเคโอเค
แต่เขาก็เรียกเราคุณหมอนะมึง
นี่ไง
คุณหมอ
ยังยังไม่ทันได้จับเลยโคตรใจขึ้น
what โอ้ยคุณหมอเจ็บ
กล้ามเนื้ออักเสบยังไม่ทันได้จับเออเจ็บเจ็บมากหมดตีน
โอ้ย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 เป็นเฮียอะไรกูเห็นคนกระดูกหักมานั่งกำแขนเฉย
คนกระดูกหักวางแปะเลย
เออ
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหนครับ
อะไรก็แล้วแต่คน
เอออยู่ที่ไหนกันครับผมนิ้วหักหมด
เรียนไง
ฮะ
คนหนึ่งอยู่ศรีราชาอีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมึงอะอยู่ไหนสักที่หนึ่งอะ
ไม่ใส่ใจ
ในกรุงเทพอะ เออ
ทำไมขวัญข้าวไม่ใส่ใจ
ขอโทษได้ปะล่ะตัวเอง ตัวเองอยู่ราชวิถีไง โรงพยาบาลป้าปัน
อ้าวเรียนสายเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละที่กันเหรอแล้วรวมตัวกันได้ไงอ่ะ
เอ้าเรียนด้วยกันไง
เอ้าก็ยังก็เรียนด้วยกันนะ
อ๋อโอเค
ฝึกงานคนละที่
อ๋ออันนี้คือฝึกงานอ๋อ
ยายอะ
อ๋อก็ไม่บอกเฮ้ยเราแก๊งชมพูหมดเลยเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย ต้อนรัก แต่ว่าผมซีดสุดเลยนะ เฮ้ยผมผมซีดสุดเลย
ก็จางอยู่
ทำงานเหรอ
ฮะ
มึงว่าวันจันทร์กูได้ทะเลาะกับหมอ
อืม
อี อาร์ แน่เลย หมอ อี อาร์ ชอบมาประสาทกับ
กูอยากเจอลุงกูอยากเจอลุงเลย
แผ่น อี อาร์ มีแผ่น ดี อาร์ มีน็อตอยู่มีน็อตอยู่ข้างในนะคะว่า ปัญญาอ่อนใครจะเอาน็อตไปใส่แผ่นตั้งหลายบาท มึงประสาทเลย หงุดหงิดพูดแล้วหงุดหงิด
กูกูเดินประจำเลย แบบเขาเจออันนะ
เออก็อยากนัดตบเหมือนกันเลยปันแต่คิดไปคิดมาอีเหี้ยกูยังเป็นเด็กฝึกงานเลยถ้าไม่ใช่เด็กฝึกงานกูเถียงขาดใจแล้วกูบอก
เบอร์สองเสียงแบบน่ารักจริงนะทุกคน คิมปั่นไม่เก่งไงคิมคุยอยู่พอคุยได้อยู่
เออนี่มันมีอันนี้เว้ยเขาส่วนมากอะห้องกู
เขาคุยเรื่องเรื่องอะไรไม่รู้อะยิมไม่รู้เรื่องอ่ะ
ตอนเนี้ยกูอยู่ห้องที่เขา ลุกไม่ขึ้นแล้วก็ยืนไม่ไหวใช่ปะ แล้วคราวเนี้ย
ผู้ป่วยติดเตียงอีสัตว์
ไม่เขานั่งรถเข็นมาก็จะเอาแผ่น ดีอาร์ไว้ข้างหลังเขาแล้วก็ถ
เอออารมณ์ประมาณ
งั้นก็ผู้ผู้ป่วยติดรถเข็น
่ายเอพีเอาใช่ปะ แล้วคราวเนี้ย
เบอร์เบอร์หนึ่งเริ่มมีปัญหากับกูเรื่องเข้าประตูแล้วนะ
แผ่นอะ
<laughs> เมาเมา
กูเริ่มเหนื่อยจะพูดแล้วว่า
เบอร์หนึ่งเริ่มมีปัญหากับเรื่องเข้าประตูแล้วนะเพราะกูจะเข้ามันจะออกอะมึง พอกูไปยืนเฉยๆมันก็ไม่ยอมออกไม่ยอมเข้าอ่ะอี
เฮ้ยเรามาเต้นกันเนี่ย
กูเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ
เรามาเต้นกันดีกว่า เอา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 
อ๋อ
ปัน
เอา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 
ไอ้ปานไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันหงุดหงิด
เอา
ปาน
หัวร้อนเก่งจังนะ
โอ้เป็นอะไร
โอ้แม่งคนแก่แม่งไม่ยอมพิงแผ่น ดี อาร์ ให้กูอยู่เลยไหลตลอด
เอา
พอพี่เทคพอพี่เพกบอกพิง
ก็เขากระดุกกระดิก
พิงจริงจังเลย
จริงๆเขาเล่นเกม
เขาทำได้
เขาเล่นเกมคลายเครียดกันไม่ใช่อันนี้
เขาทำได้แต่พอบอก
นี่คุยคุยเรื่องงานเฉย
ก็ไม่ได้เครียดอะไรก็ก็หัวเราะมา
เขาว่า
อ๋อ
ตั้งแต่เกมแรกยันตอนนี้ก็นั่งหัวเราะกันตลอด
เออมันเป็นอะไรขำๆอ่ะเออมันมัน
อ๋อครับโอโอ
เออ
เขาเรียกอะไรมันเป็นเรื่องชีวิตประจำวัน
เคครับผมไปแล้วโอเคผมไปแล้วผมไปแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรอะ
เอาไปดิ ก็ยืนดูอยู่ก็บอกไปแล้วก็ยืนดู ปานมันคนมันเห็น
พวกคนไข้มาจะอยู่นิ่งก็ต่อเมื่อบอกว่า แผ่นนี้สามล้านนะครับ
มึง มึงอีหนูสู้ซ่ามึงเอาอีกแล้วเนี่ย
นิ่งเลย การดื้อว่ะกกนออกอ่ะ
ว้ายกกนออก
เอาพิมพ์เป็นไงบ้างครับไม่ได้ดูหลายวันเลยสบายดีครับเดี๋ยวจะกลับมาขยัน
<laughs>
stream แล้ว
เฮ้ย
ก็อย่ามองสิเออมึง ที่มึงอีกแล้ว
กูผิดตลอดอ่ะ
ผิดตลอด
เรา เราอยู่ตรงนี้แหละ
เน่อเน่อ เน่อเน่อ
ไม่เน่
เอาไม่เน่อเหรอ
ไม่แน่
<laughs>
หูฟาดอ่ะ
นี่ไงหูฟาดอ่ะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าไม่เน่อ ใช่คนสุพรรณ
ล่าสุดปันเดี๋ยวนะ
ปาน
วันนี้คนนั้นบอกมึงเป็นคนที่ไหนนะ
ปฐม
นครปฐม มีคนทักว่านกยูงเป็นคนนครปฐมปัน
อะไรคือลูกหลานบุญชูอ่ะ
<laughs> มึงไม่รู้จักบุญชูเหรอ
<laughs> ทำไม
ไม่รู้จัก
บุญชูจะอยู่ในใจเสมอ
ทำไมเบอร์สี่เบอร์สี่ไม่เปิดไมค์อ่ะ
เสียงดัง
เสียงดัง อะไรเสียงดัง
อืม
ไม่เปิดหรอกเสียงทองคำ
อืมเสียงทองคำเปิดยาก
จริงเหรอ หรือต้องต้องร้องเพลงเพราะมากแน่ๆเลย
อืมจริง <laughs>
เอา <laughs> ขำขำอะไรอ่ะผิดอะไรอ่ะ ผิดอะไรอ่ะ
ไอ้ปันร้องเพลงเพราะ
<laughs> เอา เอา
มึง มึงอันเนี้ยขำจริง ขำจริงจัง
ไอ้ก็บอกว่าเสียงทองคำกันนึกว่าแบบเอ้ยไมค์ทองคำอะไรอย่างงี้ นึกว่าเจอนักร้องเสียงเพราะอะไรไม่ใช่เหรอ เอ้ยตาถึงนะเนี่ยเขาบอกตาถึงอะ
補給物資を取ろう。
อะไรกันนะครับเนี่ย เอา ขำค้างเลยวะ
กูเหนื่อยเลยอ่ะ
เรื่องหนึ่งเลยวะ
ปันเสียงเพราะนะเราอะเพราะอะไรอะ
ไม่รู้เหนื่อยมากเลย
อะไรเนี่ย
โอ้ยกูเหนื่อยกว่า
อืม
กูวิ่งล่อแล้วนะเนี่ย
ทำไม คนเยอะจัง เพราะอะ
เข้าวงเหอะ
อ๋อเพราะอะไรเอ้ยนี่ไง
ตกแล ว
ใครล่วง
ไหลลงมาลูกแม่สวย
อุตส่าห์วิ่งล่ออะไรแล้วเพื่อนยิงแล้วใช่ปะ เพื่อนไม่ยิงหรอกกูเชื่อ
ไม่รู้อ่ะ ยิงไม่รู้อ่ะยิงยิง้โดนแต่ไม่รู้ว่าน็อกหรือเปล่าไปวิ่งวิ่งไปดูให้หน่อยวิ่งไปดูให้หน่อย
ไม่รู
ไปดูใกล้ๆเลย
วิ่งไปดูให้หน่อยปัน
จริงพิสูจน์ไงพิสูจน์ไงเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย
Okay.
ปันเป็นหน่วย
Watch out!
เอา
พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
เอาเอาเอาไปจริงมาเดี๋ยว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  ไปด้วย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 
เอาไปดิ
อันนี้
บานใจเย็น
อาแถว
โอ้ยเจ็บ
เหลือตัวในเนี้ย
เออมันต้องเป็นจังสั้น
เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอีกหนึ่ง
เจ็บ
Marked a location.
ใช่ผมโดนขวายิง
โอ้ยเจ็บอยู่มันก็เจ็บกูก็เจ็บแล้วแต่
เออ ไปครับ
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
เจ็บมากเจ็บมากขึ้นเลยขึ้นเลยเจ็บโคตรเจ็บเลย จากอยู่ขวามือ
เออโคตรเจ็บเลย
เฮ้ยเอาว่า
ทำไมเป็นกูคนเดียววะที่น็อกกูงงมากเลย
ไหนอ้อนวอนซิเดี๋ยวดึงให้
<laughs> เออเอาอันหวอน
ปังปั
ขอร้องดิ
ง
ต้องอ้อนวอนมา น็อกหลายรอบนะเราเนี่ย
ปังปัง ให้ปังปังมาช่วยก็ได้
โอเคให้ปะมาช่วยปะ
เออไปเลย
มามาช่วยเร็ว
ไปเลย
เรียกใครเมื่อกี้
ไปเลยไปเลย ไปดิไปเลยไปเลย
น่าสงสาร
ลูกแง่แม่งอนจิเป่ง
ก็จะไปกูก็ให้ไปจะรั้งทำไมในเมื่อคุณจะไปเนาะ
ไอ้เหรอ
เออ
Excellent work.
สุดยอดใช่ไหม
สามารถสำนวนว่า
โคตรโคตรร้ายบอกเลย
อืม
พยาบาลนี่ร้ายทุกคนปะเนี่ย
บอกว่าไม่ได้เป็นพยาบาล
โอ้ไม่ได้เป็นพยาบาล
นี่กูจะดักตีหน้าบ้านเลย
อ๋อก็พยาบาลไง
ไม่ใช่พยาบาล
ก็อยู่โรงพยาบาลก็เรียก
ไม่ถูก
เอ้ยก็จะให้เรียกว่าไงอะถามจริงจะให้เรียกว่าไง
ให้อะเรียกหมอก็ได้กูก็ยอมให้มันเรียกหมอแล้วแต่กูไม่ยอมพยาบาล
<laughs> อ๋อก็เรียกพยาบาลไง
เออ พยพยาบาลดีๆหายาก
กูยอมให้เรียกหมอก็ได้ โอ้จริงพูดเลยกูยอมเป็นหมออะเรียกหมอก็ได้
ทำไมพยาบาลดีๆหายากอะ
ก็มันไม่ดีอ่ะ <laughs> ก็จะให้พูด
อืม
เอา
ก็ไม่ค่อยเจอดี
ไม่ค่อยเจอดีเฮ้ยเฮ้ยมีคนชิดมา เห็นเปล่า
ยกเว้นเอกชนนะ
เนี่ย
อืม เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งเล่นอย่างเงี้ย อ้วนอ้วน ทำไมเธอไปไกลจังอะ
Enemies ahead!
อ่ะมันอยู่คนนี้คนเดียวอ่ะ
ว่าง ว่างว่าง
เออมึงอะไปคนเดียว
ว่าง เรียกใครอ้วนนะ
<laughs> อ้วนอ้วน
ความผิดเฮียเลย
<laughs> เอาโอ้โห
อ้วนแล้วพี่เดียว
<laughs> เอาเอาก็เรียกอ้วนก็เรียก
กูไม่เกี่ยวกูเรียกมึงเป็นปกติอยู่แล้วกูไม่เกี่ยว
นั่นไง ก็อยาก
ใช่ไหมปังปัง
ไม่ไม่ผมก็อยากเรียกตามว่าไง
ชื่อเขาก็มีให้เรียกไม่เรียกหนู
ชื่ออะไรอ่ะว่างชื่อว่างเหรอ
เออ
ว่างหวัดดีว่าง
ชื่อน้องชื่อน้องดอกนกยูง
น้องดอกนกยูง น้องดอก
ใช่ไหมอ้วนอ้วน
นกยูง
มึงบล็อก
เอาเอาเงียบเลยเอา
ถ้าถ้าเพิ่มมาในเกมมึงบล็อกเลยนะ
<laughs> อยู่ในเกมหน้าเล่นด้วยดิหนุกดีฮะ ไหนอะยิงไหนอะ
เมาปะ
เอาอีกแยะ
เมาวะเนี่ย
เห็นแต่กูตลอดเลยพวกเนี้ย
แตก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 
อ่าแตกเหมือนกันข้ามมา
เอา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 
อือ อืออืออือ
อุ้ยเฮีย
<laughs> หลังเดาะเป็นอะไร
ลงไม่ทันหลังดอก ปังปังหลัง
โดน หลังดอกโดนหลังดอก
จุกอีนกก่อน
หัวเดาะนะปัน
เฮ้ยชาร์จมาแล้วอ่ะ
ลงมาดื้อ ดื้อ
โอ้ยเจ็บ
เออ
หมอกระดูกหักหมอซี่โครงสองซี่จะเสียบปอดแล้ว
Excellent work.
เอา
อีนกกูไม่มียาแล้วว่าขอยาหน่อยดิ
ปอดรั่วก็แค่ตาย
ตอนนี้กูสลัด
ไม่ต้องรักษา
เอาเหรอ
หยอกหยอก
ถ้าปอดรั่วไม่
มึงกับกูเนี่ย
ถ้าปอดรั่วเราไม่ตายได้ไหม
ปอดรั่วแล้วไง ไม่ตายก็ ใช้เครื่องช่วยหายใจหายใจไปวันๆแล้วกัน
ก็ถ้าเจอ ก็ถ้าเจอพวกเราน่าจะ
เฮ้ย
ตาย
Enemies ahead!
ตายก่อนพบแพทย์
อืม ร้อนก็
เฮ้ยโหดกันจัง
อืมเหลือตัวเดียวตัวเดียว
ผมไม่มีเกาะอ่ะ
เหลือตัวเดียว ไม่เหลืออะไรเหมือนกัน
เอ้ยเป็นไง
จบ
เก่งกันจัง
สุดยอด
<laughs> เก่งกันจัง
ยิงอยู่คนเดียวมา
เออยิงอยู่คนเดียวไปชมคนอื่นหรอกงงว่ะ
เออ เฮ้ยไปเก็บ
คนอื่นนี่คือวิ่งเล่นเฉยๆอ่ะ
เล่นด้วยขอเล่นกับคุณพยาบาลเอ้ยไม่ใช่คุณหมอคุณหมอ